สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีคำถามจากคนไข้ต่างๆที่ถามเข้ามานะครับถามว่า นะครับผมมีอาการปวดเรื้อรังมานานนะครับผมมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างรักษามาหลายวิธีแล้วนะครับผมไม่ดีขึ้นนะครับวันนี้นะครับผมทางคลินิกของเรานะครับนำเข้าเครื่องมือใหม่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทางการแพทย์และทางกายภาพบำบัดเลยนะครับเรียกว่าเครื่องตัวนี้นะครับเรียกว่าตัว Shockwave Focus นะครับ Shockwave Focus นะครับเพราะถือว่าเป็นคลื่นกระแทกนะครับผมที่คลื่นทั้งหมดนะครับผมจะลงไปในจุดที่มีปัญหานะครับผมตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ลดอาการปวดนะครับผมลดอาการอักเสบนะครับผมอยากเห็นผลในครั้งแรกได้เลยนะครับส่วนกลไกนะครับผมของตัว Shockwave Focus ตัวนี้นะครับผมจะใช้กลไกในเรื่องเกี่ยวกับทำให้เกิดการกระตุ้นการซ่อมแซมนะครับผมในส่วนที่มีปัญหานะครับผมทำให้เกิดกระบวนการ re-injury ขึ้นมาใหม่นะครับผมเกิดการแตกตัวของหลอดเลือดต่างๆนะครับผมเลือดก็จะไหลเวียนเข้าไปในจุดที่มีอาการปวดนะครับคนไข้เลยมีอาการปวดนะครับผมหรืออักเสบลดลงอย่างชัดเจนในครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นเครื่องมือนวัตกรรมใหม่ทางการแพทย์และทางกายภาพบำบัดนะครับผมที่ตอบโจทย์นะครับผมรักษาตรงจุดและลงลึกในจุดที่มีปัญหานะครับผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเห็นผลอย่างชัดเจนในครั้งแรกที่ใช้การรักษาได้เลยครับจะเป็นขั้นตอนในการลง Shockwave Focus สำหรับคนไข้จริงนะครับโดยคนไข้คนนี้นะครับผมมาด้วยอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับโดยมีอาการปวดคอบ่าสะบักนะครับผมมานานนะครับประมาณ2ปีถือว่าเรื้อรังมากแล้วนะครับวันนี้มาทำการรักษาด้วย Shockwave Focus ดูนะครับผมว่าคนไข้จะรู้สึกยังไงครับ นี้นะครับผมจะเป็นการ รักษาในบริเวณที่มีจุดนะครับผมกดเจ็บนะครับผมจะเอาเจลนะครับผมบริเวณทาไปบริเวณที่ทำการรักษาเพื่อให้ตัวคลื่นนะครับลงไปในจุดที่มีปัญหามากยิ่งขึ้นครับ ขออนุญาตนะครับ จ่อไปในจุดที่มีปัญหาเลยนะครับ คุณผู้หญิงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้รู้สึกตื้อๆอะค่ะ
โดนจุดไหมครับ
โดนจุดค่ะ
ประมาณนี้ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
สามารถเพิ่มนะครับผมความเข้มนะครับผมได้ตามต้องการนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับการสาธิตการทำ Shockwave แบบโฟกัสนะครับซึ่งการทำ Shockwave Focus หลังการรักษาคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นเลยนะครับประมาณ 40-50% นะครับแต่หากเป็นเยอะมากๆนะครับผมแนะนำนะครับให้มารักษาอาทิตย์ละครั้งนะครับจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับส่วนคนไข้ต่างๆนะครับทักเข้ามาเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับตัวราคาของทางคลินิกนะครับว่า Shockwave Focus ราคาเท่าไหร่นะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับตัว Shockwave แบบโฟกัสนะครับจะอยู่ที่ราคา 3,000 บาทนะครับผมต่อบริเวณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่มีการเซฟจำนวนช็อคที่ยิงนะครับโดยพิจารณาการใช้หรือการรักษาตามนักกายภาพบำบัดในรายนั้นๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ